สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผม มื้อนี้ผู้คนหลายแฮงครับ มื้อนี้คนหลายแฮงครับ นะครับ บรรยากาศคนหลายแฮงนะครับเนาะ มื้อนี้จะมีเพิ่นมาแก้บนครับ เพิ่นมาแก้บน เพิ่นถูกสามตัวตรง 652 ครับ 652 เพิ่นจะมาถวายชุดแม่ 100 ชุดครับ นี่ครับ นี่ครับ ในกระสอบนี่ครับ ห้อยอยู่นี่ครับ เพิ่นก็สิมีหมอลำมาลำแก้บนนำ เดี๋ยวเฮามาคอยติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ แล้วเพิ่นบ่แน่ครับ เพิ่นอาจจะเอาโชคมาฝากทุกคนก็ได้ครับ อีกงวดนี้ สาธุ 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 652 ครับ สามตัวตรงๆ คือสิได้หลายแสนอยู่ครับ เพิ่นเอาชุดมาถวายแม่นะครับเนาะ มาแก้บนนำครับ บรรยากาศคนเข้ามาไหว้แม่ครับผม แล้วก็มาขอโชค ขอทั้งโชคลาภแล้วก็การงานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเก็บบรรยากาศไว้ให้ แล้วบ่าวหน่องก็จะหาตัวเลขดีๆ มาฝากทุกคนนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม สาธุ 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 เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศหน้าศาลแม่ คนหลายครับ ตอนนี้ก็รอเพิ่นมาแก้บนเนาะครับเนาะ เพิ่นจะมีหมอลำมาเล่นให้เบิ่งให้ฟังนำ สาธุเนาะครับเนาะ ดีใจนำเพิ่นครับ เพิ่นถืก 652 สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ เพิ่นก็เลยมาแก้บน ชุดไหว้ชุดแม่ 100 ชุดครับ เพิ่นบอกมา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปสัมภาษณ์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ขอคุยกับเพิ่นเนาะ อีกเทื่อหนึ่งครับผม
556
ผมบอกแม่นครับ ผมจับได้ 556 เหลืออยู่ชุดสุดท้ายว่าหั่น ว่าสิเอา เพิ่นขอก่อนว่าซั่น <laughs> ก็เลย
โอ้ย มันจะหลายตัวแต่เนาะ
ก็เลยให้เพิ่น ครับผม อันงวดว่าหั่นถืกหลายวะ
ถืก 50 50
บ่
ทั้งเบิดเทียนนะ น้องโทรไปบอก
สามโตแม่นบ่ สามโตตรงเลย นี่ครับ คนที่เพิ่นจับลูกปิงปองได้สามโตตรงๆ ครับ 652 ถืกทั้งหมู่บ้านครับ ถูกทั้งหมู่บ้าน คือสิถืกเบิดบ้านแล้วเนาะ
ก็บ่เบิดปานใด
หมดตระกูลค่ะ
หมดตัว
บอกกันก็เลย น้องก็เลย
มื้อนี้เอาชุดมาถวายแม่
แม่น คือเอาชุดมาถวาย
เอามาจักชุด
100 ชุด
100 ชุด แล้วก็หมอลำ
กับหมอลำ กับหมอลำ
เอาหมอลำมาแก้บนนำ ถวายชุดแม่นำ 100 ชุด
คือวันนี้ยังไงยังสิเอาชุดไง
อ๋อ
เออ เอามาเลย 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 เฮาสิได้รำ
มาไว้เลย
ครับ ถือ
เพราะเฮาสิได้ใส่เสียงแคนนี่อยู่กับเครื่องของเพิ่น
เสื้อผ้านี่แม่
แม่นๆๆ
อันโทษครับ อันหมอลำนี่คณะใดนอ
คณะวันชัยเพชรพลานครับ
วันชัยเพชรพลาน
ฝากไว้นะครับเด้อ มีการมีงานทางบ้านเฮา
ครับ
มีลำเรื่องต่อกลอนทำนองกับสารคามขอนแก่น ราคาถูกที่สุดครับ
ครับผม
ครับ มื้อนี้มาลำแก้บนไอ้เพิ่นถูกหวย เนี่ย ไอ้
652 สามตัว
ครับผม ไอ้คุณแม่ ไอ้ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นใจดี เพิ่นให้ถูกหมดสู่ทุกคน มื้อนี้ได้เอาชุดไทย 100 ชุดมาถวายเพิ่นครับ ครับผม จ้างมาแล้ว
นี่ครับ
คุณผู้โชคดีค่ะ
คุณผู้ชมเนาะ รอติดตามเด้อนะคะ ตัวเลขนะคะจากผู้โชคดี รำถวายแล้วก็ถวายชุดไทยเนาะ 100 ชุดนะคะ แล้วก็จับปิงปองต่อ
มาถวายชุด 100 ชุดครับผม แล้วเพิ่นสิรำถวาย
งวดเมื่อกี้ก็ตรงๆ นะคะ
ลูกบ้านหลานเมืองของเฮา เพิ่นมีโชคมีชัยจาก เอาคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ราชินีหมอลำแห่งภาคอีสานของเฮา มื้อนี้ผู้ข้าวันชัยน้อยเพชรพลาน ก็ได้ถือโอกาสมาสักการะ กราบไหว้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ ตั้งแต่ลูกจำได้ใน พ.ศ. 2535 ลูกก็ยังเฮ็ดงานอยู่บริษัทรถไถนาเดินตาม ซึ่งคุณแม่ฮันนี่เพิ่นก็อยากได้คู่ขวัญคือนักร้องชาย ทีแรกลูกก็ว่าจะได้มานำแม่ฮันนี่ ลูกก็เลยได้เปลี่ยนใจบ่ได้มานำแม่เนาะ บ่ได้เป็นคู่ขวัญของแม่ ก็ได้คุณพี่ชายของเพิ่นมา มื้อนี้ลูกก็มาลำให้แม่เด้อ หลังจากลูกรับปากแม่ตั้งแต่แม่โด่งดังอยู่พุ้น มื้อนี้วันชัยน้อยเพชรพลานก็ได้มีโอกาสมาลำให้อีแม่เด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้พี่น้องของเฮาที่มาอยู่ในงานมื้อนี้มีโชคมีชัย ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนกันแล้วกัน เอาขอเสียงแคนหน่อยนะครับเด้อ ลูกเอาเสียงแคนเสียงลำมาถวายแม่มื้อนี้ ก็คือนางสาวสมปอง และญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้ให้มาเนาะ เอาขอเสียงไมค์ขึ้นอีกจักหน่อยเด้อครับเด้อ งานเนาะครับเนาะ เอาบ่ว่าในรูปแบบคอนเสิร์ตต่างๆ หรือว่าในรูปแบบลำเลินต่อกลอน ทำนองกสิณสารคามขอนแก่นเนาะ โอ้ย โอ้ย แล้วมาบัดนี้เนาะคุณแม่ ลาสาธุสามือต่างหวังมวลแฟนอีกคือเก่า วันชัย เพชรพลานลือแม่โปรดจื่อเอา ขนานนามชื่อไป หมอลำค่ายมาตรฐาน แล้วมาบัดนี้ขอบอกแฟน ผู้ทั่วบ้านนี้บ้านเสือนมโนจิต บ้านได้ผิดให้ติชม อย่าข่มใจเอ้ยโมยอง เราไปตามของอีสานเฮา ศิลปินน้องเฮา โอ้ละพอง อย่าไปฟังคำไผซอ แบมือขอจากทาน ให้หวานซื่น ซื่นมาโนง และอย่าลืมเด้อ และอย่าลืมเสียงอึ่งฮ้องฟ้าเปิดป่องยามเดือนหก อย่าลืมกกพงพันธุ์เพิ่นแบ่งปันมาแล้ว และอย่าลืมแมว โตเคยเลี้ยงไปเพียงหนูสู่คนใหม่ อย่าลืมถิ่นเมืองไทย แบมือขอจากท่าเลย ให้หวานซื่น ซื่นมาน้อง ต่อความแพงเด้อ ละนา ละนา แล้วมาบัดนี้น้องคุณแม่ สู่สู่สังให้ฟังไว้ ความในในบาลีกล่าว ฟังให้เข้าสัดแจงแฝงความรู้ฝ่ายธรรม รอฟังว่าจำเจอไว้การฟักไฟบ่มีผล การเป็นคนควรสังวร ให้ฮีฮอนเด้อหวนห ไล่ยามัวผู้มัวหม่นการเป็นคนต้องฝากไฟ เดี๋ยวนี้ที่แดนไทยพัฒนาไปสู่ด่าน กันไผขานบ่เจริญ ละตกสมัยเดิม ระบ่ห่างเยินเสาเดือนยางบ่คือหลัง เบิ่งเป็นอย่างทางรถพอ เองโอ้ย เพื่อเธอฟ้า ละการขับมานา มันเถินทอง คันไปเงินทอง เชิญเจ้านั้นไป เราไปโตกอกโตเกียว เที่ยวสาวก็เที่ยวได้ สมัยเจ้าเฮาดังลม เราโตสมัยเดิม รัฐบ่หลอกบ่มีคงแต่งอีสานเขียว รัฐเพิ่นเที่ยวมายามบ่ปล่อยวางคือข้าว
ไม่แรงแต่ก็อยากไป
เป็นดีเฮามาสร้างอยู่หลงทางดื้อแม่ใหญ่ ละมารู้ตนแต่คุณ
คนหลายแฮงครับ
ที่ไปเห็น
เพิ่นมารับแก้บน เพิ่นมาขอโชคกับแม่ครับ คนหลาย อันนี้วันหยุดนะครับ คนก็เลยหลายเนาะ
แม่นวันวางตายายเอ้ย เด้อ ละนา ละนา
นี่ครับ คนที่เพิ่นโชคดี งวดเมื่อกี้ครับผม 652 652 ตรงๆ ครับ 652 ตรงๆ ถืกเบิดบ้านครับ เพิ่นมาถวายชุดแม่ แล้วก็มาแก้บนแม่ ถวายชุด 100 ชุดครับผม มื้อนี้เพิ่นสิจับลูกปิงปอง หรือสิจุดธูปนำ ก็จั่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวมารอเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิจุดปิงปอง เอ้ย เพิ่นสิจุดธูปนำ หรือสิจับแต่ลูกปิงปอง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ
ลูกขออีกนะแม่นะ อย่าให้ลูกอับอายขายหน้าเพิ่นนะแม่เด้อ ด้วยบารมีของอีแม่สะสมมา ให้ลูกมีชื่อมีเสียงโด่งดังในด้านนี้ ให้คนนิยมสมพรคือโด่งดังคือแม่เด้อ
717 แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ลูกนี้ตัวหนึ่งนะแม่เด้อ อันนี้แม่เมตตาหรือสงสารด้วยบารมีเก่าวันเท่าหน่อยเพชรพลาน เอาลูกขอได้แม่เด้อ
พูดดังๆ หน่อย ได้ตัวไหน
เพิ่นให้ทั้งล่างทั้งบนเด้อ อ้าว จับสุดท้ายเนาะ จับสุดท้ายเดี๋ยวมันเป็น 19 นะครับเด้อ ครับผม เอาจับเทื่อสองนี่เป็น 17 นะครับเด้อ เทื่อแรกสองเทื่อนี่เป็น 17 ต่อมาเป็น 19 ครับผม เรียงกันไว้เนาะ เอาสิเรียงเบิ่งเด้อ
17 กับ 19
9171 ครับ
โอ้ 9171 ค่ะพี่น้อง 9 กับ 1 ค่ะ มาพร้อมกันค่ะ 9 กับ 1 มาด้วยกัน
9 กับ 1 มาด้วยกันครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยเป็น 1719
ครับผม เป็น 1719 สลับแล้ว
เอาบัดที่นี่อันผู้โชคดีมันสิจับตอนไหนล่ะจ้ะ
เอามาบัดนี้ผู้โชคดีบัดนี้
ดีนะจ๊ะเนาะ
เอาผู้โชคดี เอาให้เพิ่นจับบัดนี้ ครับผม
นั่นค่ะ เดินไปแล้วพี่เขาเดินมา นั่นแหละ คนนี้แหละ
อันนี้ก็คือเจ้าภาพใหญ่ ต่อไปมันก็จะได้เป็นเจ้าภาพใหญ่อีกคือเก่า
คณะใหญ่เลยแม่นบ่
ครับผม เอาคณะใหญ่มาเลย
เอา เพิ่นกำลังอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวรอเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เพิ่นกำลังอธิษฐานขอโชคกับแม่อยู่ครับ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม
52
879 ครับผม เลข 879
79 พี่น้อง
879 ครับ หันหน้ามาทางนี้แน่
879 ครับ อันนี้คือผู้โชคดีจับ เพิ่นจับได้ 789
โชคดีครับผม เพิ่นได้ 879 ครับผม 879 เนาะ
879
งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม
879
มารำถวายแก้บนแม่เพิ่นได้รับโชคครับ งวดที่แล้วเนาะ เพิ่นจับต่องวดครับผม 879 879 ครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม สวัสดีครับ ครับ หมอลำผู้ชายเพิ่น บ่าวหน่องสิสรุปตัวเลขให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ หมอลำผู้ชายเพิ่นจับได้ 179 179 แล้วก็เจ้าภาพเพิ่น ผู้ที่เพิ่นได้โชคเนาะ งวดมาหั้นเพิ่นจับได้ 879 ครับ 879 ของหมอลำผู้ชายเพิ่นได้ 179 ก็ผู้ใดมักก็ซื้อไว้นะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับ อันนี้บ่ว่ากัน เพราะว่าโชคดวงของแต่ละคนมันบ่คือกันครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ รับโชคไปนำกันงวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม สาธุ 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 บุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ให้ได้รับโชคก้อนใหญ่ไปนำกันกับเพิ่น เพื่อรอบหน้าเพิ่นสิจัดหมอลำชุดใหญ่มาครับ ให้เพิ่นได้รับโชคอีก สาธุ สาธุ สาธุ